สวัสดีครับวันนี้มาทานข้าวกับผมนะครับเพื่อเป็นการแตกต่างนะครับเดี๋ยว FC จะหาว่าผมนี่จะใช้คลิปเดิมๆใช่ไหมครับผมขออนุญาตทาแป้งก่อนนะครับก่อนที่จะทานข้าวและรับประทานอาหารร่วมกันนะครับผมไม่อยากจะเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับที่ดูคลิปผมอยู่อาจจะดูก่อนหน้านี้ว่ามันคลิปเดียวกันหรือเปล่าไม่ลงทุนอะไรเลยเหรอด็อกเตอร์กากนี่ใช่ไหมครับ จะใช้คลิปตำแตงนี่ตั้ง 3-4 คลิปเลยเหรออาทิตย์นี้ใช่ไหมครับ พอไหมครับพอจะดูแตกต่างไหมครับ ผมว่าพอนะดูแตกต่างแล้วใช่ไหมครับ มาครับกินข้าวด้วยกันนะครับ ตำแตงครับ แซ่บแซ่บ บางคนก็จะถามนะครับว่าตำแตงเนี่ยก็ตำยังไงเหรอใช่ไหมครับอย่าถามเลยครับผมหิว ขนมจีนก็ดูแข็งกระดัดใช่ไหมครับ จริงๆชุดนี้ผมซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานว่าจะทำคลิปตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าไม่มีเวลาก็เลยแช่ตู้เย็นไว้ครับมันก็เลยดูแข็งกระดัด จะชวนผมคุยเลยนะครับกินแค่3คำนี่ก็3นาทีไปแล้วครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวบางท่านอยากจะเห็นผมกินเยอะๆไม่อยากให้พูดเยอะอย่าชวนผมคุยนะครับ ลืมลวกผัก ลวกผัก ตำเองครับ สมัคร <coughs> ถ้ารู้ว่าตำเองแล้วอร่อยขนาดนี้นะครับไม่ให้ภรรยาสุดสวยตำให้หรอกครับ รู้งี้ตำเองตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ ที่เห็นผมนำนี่เพราะว่าผมไม่อยากจะเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปครับให้พอสมควรสมควร <laughs> ผมคิดว่าใครดูตอนดึกๆเนี่ยคงจะหมุนหนีเลยนะครับเนี่ยผมยังเสดิร์ดตัวเองเลยโบยหมุนหนี บางคนอาจจะถามใช่ไหมครับว่ามันกินได้จริงๆเหรอใช่ไหมครับ กินได้จริงๆครับ มันอร่อยจริงๆเหรอ อร่อยจริงๆครับ ไม่ได้พี่ตีนะ <coughs> ไม่ได้พี่ตีครับ เห็นไหมครับ ผมว่าผมตำเองอ่ะอร่อยกว่าไปเอาบุญอยู่นะครับเวลาเราไปเอาบุญบ้านอื่นอ่ะเขาตำเยอะครับมันเลยไม่ค่อยอร่อยอย่างเงี้ยอร่อยครับ ตำเอง ผมตั้งเป้าคลิปนี้ไว้ที่10 นาทีนะครับอย่างนั้นแล้ว ผมลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ